ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์บนหน้าโพสต์ Facebook ของเรานะครับใครที่มียอดไลค์น้อยๆนะครับหรือจะเพิ่มยอดอ่าให้กับโพสต์ของตัวเองอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถดูคลิปนี้กันได้เลยเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ KmSocial เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยตัวลิงก์ผมได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อก็ใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็เรามากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับใส่อีเมลแล้วก็กรอกรหัสผ่านของเพื่อนๆกันได้เลยนะครับสองช่องนี้เนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับติ๊กฉันไม่ให้โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อก็ใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกมากมายเลยนะครับตรงนี้เนาะก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok นะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของ Facebook ก็แล้วกันเนาะหมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้กันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เพื่อนๆต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของเพิ่มไลค์โพสตรงนี้ก็แล้วกันเนาะบริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับเพื่อนๆถูกใจบริการไหนก็สามารถกดเลือกบริการนั้นกันได้เลยเนาะเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของบริการตัวแรกกันแล้วกันนะครับ ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราได้เลยแล้วก็คัดลอกลิงก์โพสต์นะครับเดี๋ยวจะเพิ่มยอดไลค์ของเรานะครับมาวางใส่ในเว็บไซต์ได้เลยเนาะประมาณนี้จำนวนนี้นะครับก็สามารถมาดูขั้นต่ำสูงด้านล่างตรงนี้กันได้เลยก็จะเป็นจำนวนยอดไลค์ของเรานะครับเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสักหนึ่งร้อยก็แล้วกัน เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จำนวนหนึ่งร้อยไลค์นะครับก็ตกอยู่แค่บาทเดียวเองนะครับเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดๆไปเลยเนาะก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้กันได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่นะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณกันได้เลยนะครับ เราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณกันได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ทึ่งแนบด้วยนะครับผมก็สามารถไปตรวจสอบได้เลยนะครับก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เราไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีอยู่สามช่องทางในการชำระเลยเนาะก็จะมีทางพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานเกินสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะ ก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีมากกว่าสี่ร้อยกว่าเรื่องเลยมีทั้งภาคไทยซับไทยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนว่างก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์นะครับเขาก็จะรวบรวมบริการต่างๆในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยเนาะส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับเขาก็จะมีคำอธิบายด้านหลังและกดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดเข้ามาอ่านเดี๋ยวจะกดสั่งซื้อกันได้เลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลย ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีปัญหาต่างๆ อยากจะติดต่อแอดมินนะครับสอบถามปัญหาแอดมินก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแหละเนาะก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีทั้งหมวดหมู่เนาะแจ้งปัญหาเลขออเดอร์ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความหนึ่งกันได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือต่างๆนะครับหรือแนบสลิปไปกับแอดมินเนาะก็สามารถกดแท็กไฟล์นี้ขึ้นมาได้เลย หลังจากนั้นนะครับให้เรากดส่งต่อด้านล่างตรงนี้กันได้เลยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูยอดไลค์ของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนที่เรียบร้อยแล้วหรือยัง ตอนนี้นะครับยอดไลค์ของเราก็มีอยู่แค่ สี่สิบเอ็ด คนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะหลังจากที่เรากด reset ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการรวดเร็วมากเลยนะครับ ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากเดิมก็มีอยู่แค่ สี่สิบ คนเองเนาะ ก็เดี๋ยวจำนวนก็ตามมาทีหลังนะครับ เดี๋ยวคร่าวๆผมก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ เพื่อไม่คลิปยาวด้วยเนาะ ส่วนคนที่สนใจนะครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ ก็สามารถกลับที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลย หลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลย แล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้นะครับให้กับเพื่อนๆของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณเติมต่ำร้อยบาทขึ้นไปคุณนะครับก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นหนึ่งเปอร์เซ็นต์โดยลิงก์ผมได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ